ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะแม่ปูนะคะพาทุกคนมาดูวิธีการแยกชวนชมจากถาดเพาะนะคะ ลงถุงดำนะคะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่สวนคุณป้าทิพย์ทำนะคะ อันนี้คุณป้าแยกได้เยอะแล้วนะคะทุกคน คุณป้าตั้งใจว่าจะแยกไว้เยอะๆ แล้วก็ขายเหมา ใครอยากได้เตรียมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ โตเมื่อไหร่เดี๋ยวจะประกาศขายนะคะ ขายแบบเหมาเหมา อันนี้จะเป็นกลุ่มยักษ์นะคะ มีหลายสายพันธุ์ก็ผสมผสมกันนะคะ ใบด่างก็มีนะคะทุกคน นี่ต้นนี้ใบด่างค่ะทุกคน มียักษ์ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ยักษ์ญี่ปุ่นนี้จะใบแหลม
อนาคอนด้าด้วย
นี่นะคะ มีอนาคอนดาด้วย เดี๋ยวเรามาดูวิธีแยกของคุณป้าทิพย์กันนะคะ ไปกันค่ะ
ใช่ถาดนี้
อันนี้เหรอ
อืมถาดนี้
อันนี้ฐานนี้นี่จะเป็นกลุ่มยักษ์ญี่ปุ่นนะคะ กับยักษ์อนาคอนดานะคะ อันนี้คุณป้าซื้อมาซื้อเมล็ดมาจากเพจนะคะทุกคน ต้นอวบมากเลย แม่ปุ๊ดแม่ปูทำไม่ได้อวบขนาดนี้อ่ะทุกคน ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราเพาะได้ไม่อวบ หรือเราเป็นคนอวบเกินไป <laughs> ทุกคนมาดูกันนะว่าคุณป้าเขาแยกต้นยังไงนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้จะไม่เห็นหน้าคุณป้านะคะ เพราะคุณป้าไม่พร้อมออกสื่อนะคะทุกคน
อันนี้หน้าป้ามาก
ค่ะ ไม่ทราบว่าดินนี้คุณป้าใช้ดินอะไรผสมอะไรบ้างคะ
ดินนี้มีส่วนผสมคือแกลบดิบหนึ่งส่วน ดินสี่ส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน แล้วก็มะพร้าวสับหนึ่งส่วน
อืม
คลุกให้เข้ากันแล้วก็
ดินนี่ดินดินปลูกเหรอคะ
ไม่ดินร่วนธรรมดา
อ๋อ
แต่ที่ป้าเอามานี่ดินดินขี้เค้กที่อยู่หลังบ้านตั้งแต่สมัยนู้นอ่ะ
อ๋อ
ดินขี้เค้กที่หลายปีละ เอามาแทนดิน
ดินขี้เค้กเป็นยังไงอะ
ดินขี้เค้ก ดินอะไรนะ กาก กากอ้อยอ่ะ
กากอ้อย
ก้นกรอง
อ๋อ
ของ
แล้วก็มา มา เอามาเทไว้นานแล้ว จนมันเสื่อมกลายเป็นดินแล้ว
ใช่แล้ว
โอ้ก็ดีสิ
อืม นั่นแหละ
อืม
ก็ดูมันสดชื่นวันก่อน
เออ แล้ว เอ่อ แล้วคุณป้าเพาะแบบไหนคะ ถึงได้อวบขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นวัสดุเพาะโดยเฉพาะนะคะ ไม่ถึงขั้นพีทมอส แต่ว่าน้องๆพีทมอส
อ๋อ
มันเป็น เอ่อ ซื้อจากร้านเกษตรทั่วไป
วัสดุเพาะ
วัส อ่า ใช่ วัสดุเพาะ
อ๋อ เดี๋ยวไปซื้อมาลองเพาะดูบ้างดูซิว่าจะอวบเหมือนของคุณป้าไหม
อืม
ทุกคน
ไม่ใช่พีทมอสนะ มันเป็นวัสดุเพาะ
อุ้ยทั้งอวบแล้วก็ มีใบด่างด้วยนะคะ อวบขนาดไหน นั่นนิ้วมือแม่ปูนะคะ ก็ ครึ่งนิ้วเนาะ แต่นิ้วแม่ปูก็ใหญ่นะคะทุกคน เอ้ย พอเราปลูกในในถาดเพาะแบบนี้เราก็เอาออกง่ายนะคะทุกคน เดี๋ยวดูคุณป้าเอาออกเนาะ แค่แบบบีบบีบก้นก็ออกแล้ว ไม่ต้องเอาช้อนแงะ
ใช่ อืม ดู
บีบ บีบเต้า <laughs> โอ้ยแล้วรากเดินดีมากค่ะ รากยาวมากเลยอ่ะ แล้วพอเพาะเสร็จคุณป้า รดน้ำเลยไหมคะ
รดเลย รดทันทีหนึ่งครั้ง
รด รดทันทีแล้วก็ทิ้งไว้กลางแดดเลย
อืม ไม่แดดสักทีเดียวเนาะ แดดส่องถึง
แดดครึ่งวัน แดดครึ่งวัน
ใช่
อืม
ใส่จะเป็นพันต้นแน่เลย นอกจากนี่นู่น อืม ตะกร้าอีก
อืม โตไวมากเลยอ่ะ ของปุ้ยยังกระล่องกระแล่งอยู่เลยอ่ะ แล้วเราต้องกี่ใบคะเนี่ยเราถึงจะแยกได้
จริงใบจริงสองใบก็แยกได้แล้วแต่ยังไม่ว่างนี่ไงเพิ่งว่างเกือบเดือนอะ
อ๋อ อ๋อ
เราจำได้ว่าเราเพาะวันที่สิบเมษา เกือบเดือน
อืม โอ้ รากใหญ่มาก วันนั้นผู้เอาชวนชม เอ่อ ฮอลแลนด์ที่ปูเพาะในกระถางอะ
อืม
รากเขายังไม่ได้ใหญ่ยาวขนาดนี้เลยอะ อันนี้รากดีมาก
แสดงว่าวัสดุเพาะมัน
อืม เดี๋ยวปูต้องไปหาพีทมอสลองมาเพาะดูแล้วแหละ
ถ้าพีทมอสอาจจะสวย
อืม
แล้วเพื่อนๆจะทำตามได้ไหมไม่มีพีทมอสน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน พีทมอสตามร้านขาย
ก็ไม่แพงเนาะ
ผลิตภัณฑ์เกษตรเยอะแยะเลยถุงสามสิบห้าบาท
อืม แค่ถาดเดียวเอง
อืม
อืม
แล้วก็มาผสมมาแบบ
ขุยมะพร้าว
เราก็ใส่ครึ่งหนึ่งเนาะ ขุยมะพร้าวข้างล่าง
อืม
แล้วก็ใส่พีทมอสข้างบน
คลุก คลุกกับขุยมะพร้าวด้วยว่ารองต้น
อันนี้ได้ได้ใส่ปุ๋ยได้ใส่อะไรตอนเพาะไหมคะ
ไม่ได้ใส่เลยใส่แต่วัสดุเพาะอย่างเดียวเลย
อ๋อ ง่ายๆ ทุกคนลองไปทำตามดูนะคะ ต้นอวบ อวบอึมมากเลยทุกคน
ถาดเพาะนี่ก็เท่าไหร่ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
มันจะมีไอ้รูไอ้เนี่ยช่องใหญ่กับ
อืม
อ่ะอันนี้มันร้อย ร้อยยี่สิบหรือร้อยหลุมเนาะ
อืม
แต่อันเล็กมันสองร้อยนั่นน่ะ
อือหือ
เห็นไหมที่น่ะคว่ำอยู่อะ จริงๆต้องเพาะแบบนั้นแหละประหยัด
อืม เหรอ
อืม แต่เรา
อืม
เพาะไปแล้ว
แต่ว่าตามสวนใหญ่ๆ ส่วนมากเขาก็ใส่ในกระบะใหญ่ๆไปเลยเนาะ ในสวนใหญ่
เนี่ยเทียนตั้งมาก็แบบนั้น
อ๋อ
อันสองร้อยอ่ะ
โอเค ทุกคนลองไปทำตามดูนะ คลิปนี้แม่ปูเอาวิธีการ เพาะแล้วก็แยกไม้ ที่บ้านของคุณป้าทิพย์มาฝากนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ นี่คือ ถาดเพาะอีกอันนึงนะคะ ที่คุณป้าเพาะน่าจะเพาะได้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาโตดีมากเลยนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย